สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรนะคะ เราติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ ในช่วงการระบาดของโควิด -19 นะคะ หากคุณผู้ชมต้องการขอรับการสนับสนุน ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID @covidtv5hd1 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษค่ะ ได้จัดพิธีรับมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และหน้ากากอนามัยพระราชทาน เพื่อนำไปเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันโรคโควิด -19 ให้กับประชาชน พลโทภูมิพัฒน์จันทร์สว่างผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานนำผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ประกอบด้วยกองพลรบพิเศษที่ 1 ศูนย์สงครามพิเศษกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา กองพันฐานสื่อสารที่ 35 กองร้อยกองบังคับการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ค่ายนารายศึกษา เข้ารับมอบและเชิญเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพระราชทานจำนวน 100 แกลลอน และหน้ากากอนามัยทางการแพทย์พระราชทานจำนวน 50,000 ชิ้น ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เพื่อให้หน่วยขึ้นตรงฐานรบพิเศษนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนตามพระราชประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ได้อย่างทั่วถึงและทันการ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ กองบัญชาการกองทัพไทยได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับคนงานภายในแคมป์คนงานก่อสร้างพื้นที่เขตคลองสามวาเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 พลโทกนกพงษ์จันนวลเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเป็นผู้แทนกองบัญชาการกองทัพไทยนำเครื่องอุปโภคบริโภคประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งวัตถุดิบสิ่งอุปกรณ์ประกอบอาหารเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 320 ชุดไปมอบให้กับคนงานในแคมป์ก่อสร้างเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 โดยที่ผ่านมากองบัญชาการกองทัพไทยลงพื้นที่แจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคมาตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม 2564 จนถึงปัจจุบันรวมจำนวน 20,038 ชุดเพื่อมุ่งหวังให้ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กลุ่มต่างๆได้รับการเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โดยกองบัญชาการกองทัพไทยยังคงเคียงข้างพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยจะใช้ทุกศักยภาพที่มีในการดูแลประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถพร้อมทั้งจะดำเนินการช่วยเหลือในพื้นที่อื่นๆทั่วทุกภาคของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกได้ยังมีการนำส่งผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันได้มีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับผู้เสียชีวิตโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนจะไปดูสรุปภารกิจของศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกวันนี้เรามาชมข่าวของชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบกค่ะที่ได้นำชุดป้องกันเชื้อ PPE 420 ชุดและหน้ากากอนามัย 2,500 ชิ้นมอบให้กับศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบก เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของศูนย์ในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด -19 ไปยังโรงพยาบาลรวมถึงเคลื่อนย้ายศพของผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ไปประกอบพิธีทางศาสนาโดยมีพลโทชาติชายน้าวแสงผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบกเป็นผู้แทนผู้บัญชาการฐานบกรับมอบก่อนที่จะไปมอบต่อให้กับพลตรีพูลลาภยตินันท์ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการเคลื่อนย้ายศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงกองทัพบกต่อ ชุดป้องกันเชื้อ PPE และหน้ากากอนามัยที่ได้รับมอบนั้นจะนำไปให้กับพลขับและผู้ช่วยพลขับเพื่อป้องกันการติดเชื้อในระหว่างการปฏิบัติภารกิจต่างๆของศูนย์โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่ยังคงมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกก็ยังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางช่วยเหลือประชาชนด้วยการประสานหาเตียงให้กับผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาตามระบบรวมถึงช่วยเหลือเรื่องการส่งต่อผู้ติดเชื้อไปยังโรงพยาบาลปัจจุบันมีผู้ติดต่อเข้ามายังศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกแล้วกว่า 1,600 ราย โดยทันทีที่ศูนย์ได้รับเรื่องการร้องขอความช่วยเหลือจากประชาชนก็จะเร่งทำการติดต่อไปยังภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันยังได้ติดตามความคืบหน้าให้แก่ผู้ประสานขอเตียงรักษาผู้ติดเชื้อ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะ ศูนย์สนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อได้นำส่งผู้ติดเชื้อเข้าสู่สถานพยาบาลทั้งหมด 52 ครั้ง นอกจากนี้ค่ะยังมีญาติและผู้เสียชีวิตนะคะของญาติของผู้เสียชีวิตที่ติดต่อเข้ามาขอรับการสนับสนุนในการประกอบพิธีฌาปนกิจให้กับผู้เสียชีวิตโดยในวันที่ 13 กรกฎาคมกองทัพบกได้ประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายไปแล้ว 13 รายเป็นการทำพิธีฌาปนกิจที่วัดโสมนัสวิหารวัดอาวุธวิกสิตารามและวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรซึ่งเป็นฌาปนสถานของกองทัพบก โดยยอดการอนุเคราะห์การฌาปนกิจของกองทัพบกขณะนี้มีทั้งหมด 367 ราย โดยกองทัพบกยินดีที่จะเป็นที่พึ่งยามสูญเสียซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประกอบพิธีฌาปนกิจศพ ซึ่งญาติผู้เสียชีวิตสามารถประสานมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 270 5685-9 ตลอด 24 ชั่วโมงส่วนผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์นี้เช่นกันเพราะกองทัพบกจะขออยู่เคียงข้างประชาชน นอกจากนี้นะคะยังมีวัดที่จังหวัดนนทบุรีซึ่งอาสาเข้ามาช่วยเหลือในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 อีก 6 วัด ได้แก่วัดราชประคองธรรมวัดเสาธงหินวัดบางม่วงวัดบางเลนเจริญวัดสแกและวัดอินซึ่งทุกวัดอยู่ในเขตปกครองของหลวงพ่อพระครูกิติวิริยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดราชประคองธรรมเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่ซึ่งสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 หมายเลขโทรศัพท์ 098 811 1656 ค่ะ เรามาต่อกันที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกที่ค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลานะคะได้ส่งผู้ป่วยโควิด -19 ที่รักษาหายกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวหนึ่งในนั้นคือเด็กอายุเพียงแค่3 ขวบค่ะ
ขอบคุณพี่ยาบาลค่ะ น้องลาให้กลับบ้านได้แล้ว เย้เย้เย้ ขอบคุณพี่ทหารค่ะ พี่ทหารแข็งแรงมากค่ะ
เป็นเสียงน่ารักน่ารักนะคะถ้อยคำขอบคุณจากหัวใจดวงน้อยของน้องดาด้าหรือเด็กหญิงกัลยาขุนเพชรอายุเพียงแค่3 ปี 4 เดือนค่ะน้องเป็นผู้ป่วยโควิด -19 ที่อายุน้อยมากนะคะแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามกองทัพบกค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลาซึ่งมีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลคลองหอยโข่งทำการรักษาจนหายจากอาการป่วยปัจจุบันน้องดาด้าเรียนอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดอำเภอคลองหอยโข่งค่ะน้องเป็นเด็กช่างพูดช่างคุยชอบเต้นชอบวาดรูประบายสีด้วยระหว่างที่เข้ารับการรักษานะคะก็เป็นขวัญใจของทีมแพทย์พยาบาลและผู้ป่วยคลัสเตอร์โรงงานสงขลาแคนนิ่ง ซึ่งล่าสุดทั้งหมดรักษาหายแล้วนะคะแล้วก็ได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวไปกักตัวต่อณที่พักกักกันโรคตามที่สสจ.สงขลากำหนด สำหรับโรงพยาบาลสนามกองทัพบกค่ายรัตนพลจังหวัดสงขลาได้ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ระดับสีเขียวส่งผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านแล้ว 75 คนอยู่ระหว่างการรักษา 12 คน และในวันนี้ก็มีการรับผู้ป่วยเข้าไปรักษาเพิ่มเติมซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการฐานบกที่ให้หน่วยฐานสนับสนุนทุกภาคส่วนในการคลี่คลายแก้ปัญหาการระบาดของโควิด -19 ต่อกันที่กองพันฐานสื่อสารที่ 4 กองพลทหารราบที่ 4 ได้ร่วมกับกองพันเสนารักษ์ที่ 4 และวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรดำเนินการทดสอบสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พลอากาศเอกแอร์บุญสุทธิวันผู้บัญชาการทหารอากาศได้มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการพลเรือนทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศเร่งดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด -19 สนับสนุนรัฐบาลและสบคอย่างเร่งด่วน โดยในวันนี้ค่ะพลอากาศโทฐานัทจันทร์อำไพเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพลเรือนทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศพร้อมด้วยนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพพร้อมทีมงานกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลกรุงเทพร่วมกันสำรวจสถานที่และให้คำแนะนำในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศสนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีซึ่งนับเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 ของกองทัพอากาศรองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองได้ 100 เตียง คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในอีก 2 สัปดาห์ถัดไป โดยกองทัพอากาศขอให้ประชาชนมั่นใจว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ดำเนินการตามมาตรฐานมีความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นผู้ดูแลและรับผิดชอบตลอด 24 ชั่วโมงโดยกองทัพอากาศจะใช้ขีดความสามารถทั้งด้านกำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆเพื่อการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ทุกคนมีสุขภาพดีและปลอดภัยจากโรคโควิด -19 กองทัพอากาศสนับสนุนกรมควบคุมโรคนะคะให้บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 โดยไม่มีค่าใช้จ่ายวันละ 1,000 คนที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ กองทัพอากาศยังคงสนับสนุนภารกิจของสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคด้วยการให้บริการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกโดยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานให้กับประชาชนกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยยืนยันและผู้ที่ไปสถานที่เสี่ยงวันละ 1,000 คนที่สนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายโดยในวันนี้เป็นวันที่ 2 ของการนำชุดตรวจ Rapid Antigen Test มาเสริมการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่โดยเป็นการตรวจวินิจฉัยโรคด้วยอุปกรณ์ทดสอบอย่างง่ายรวดเร็วคล้ายชุดตรวจการตั้งครรภ์ด้วยตนเองซึ่งสามารถใช้ที่บ้านที่ทำงานหรือที่ศูนย์ตรวจในชุมชนและทราบผลรวดเร็วในเวลาประมาณ 30 นาทีมักใช้ในการคัดกรองเชื้อเบื้องต้นสำหรับผู้ต้องสงสัยจะติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการป่วยเพื่อให้ผู้ติดเชื้อได้รู้ตัวและเข้าสู่กระบวนการกักตัวป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นแต่หากตรวจพบว่าติดเชื้อจะต้องตรวจยืนยันผลโดยวิธี RT-PCR โดยการ swab ที่รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานอีกครั้งแนะนำต้องแยกกักตัวจากผู้อื่นคนในครอบครัวคนใกล้ชิดไม่ควรกักตัวในโรงพยาบาลสนามหรือเข้ารักษาในโรงพยาบาลขณะรอผลยืนยันเพราะจะทำให้เกิดความเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มได้ สำหรับการตรวจเชื้อให้กับประชาชนทั้ง2รูปแบบนั้นจะให้บริการตรวจไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ขณะที่ภาพรวมของสนามกีฬากองทัพอากาศทูปะเตมีสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองทำการตรวจคัดกรองโควิด -19 เชิงรุกต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมไปแล้วกว่า 30,000 คน นอกจากนี้เพื่อลดความแออัดให้ประชาชนทำการสวอปตามเวลาที่กำหนดสิ่งที่ต้องเตรียมคือบัตรประจำตัวประชาชนและปากกาส่วนตัวหากท่านใดมีไข้ไอหอบเหนื่อยเจ็บหน้าอกมีประวัติสัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด -19 หรือไปในสถานที่เสี่ยงแนะนำให้ขอเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาล และขอให้ประชาชนปฏิบัติตนโดยยึดหลัก DMHTT อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะค่ะ ผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในช่วงการระบาดของโควิด -19 นะคะได้สั่งการให้หน่วยทหารลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องรวมไปถึงโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจด้วยค่ะ เริ่มที่ฐานจากกองพลฐานราบที่ 11 โดยกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 111 ลงพื้นที่ประสานงานกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 23 บ้านหนองคอก ตำบลคลองตะเกรา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา หลังทราบว่ามีผู้รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรติดโควิด -19 หลายรายทำให้ไม่มีผู้รับซื้อผลผลิตและเกษตรกรถูกกักตัวเป็นเวลา 14 วันเป็นผู้เสี่ยงสูง ผลผลิตที่อยู่ในสวนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก หน่วยจึงให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ เข้ารับซื้อผลผลิตถึงสวนโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทำให้เกษตรกรได้รายได้ได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาด โดยภาพที่เห็นนี้นะคะเป็นภาพที่ทหารได้ช่วยกันเก็บผลผลิตก็คือถั่วฝักยาว100กิโลกรัมฝัก50กิโลกรัมพริก30กิโลกรัมและเผือก10กิโลกรัมนำไปเป็นวัตถุดิบประกอบเลี้ยงสำหรับกำลังพลซึ่งเกษตรกรได้ขอบคุณหน่วยทหารที่เข้ามาช่วยเหลือผ่านระบบวิดีโอคอลค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะครับ ทหารนะครับที่มาช่วยเหลือประชาชนนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ประสบปัญหากับโควิดนะครับ ซึ่งแม่บ้านก็ติดโควิดผมเองก็กักตัวไม่สามารถที่จะออกไปเก็บขายเอง แล้วก็รถที่เขาติดโควิดเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาซื้อได้นะครับ อยู่ในสวนผมนะครับ ก็ปลูกถั่วมีพริก แล้วก็มี ผักหลายอย่างนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเก็บได้ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผมนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยดังนั้นนะครับก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือทหารพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนในตรงนี้ก็รู้สึกดีใจและก็ปลื้มใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ส่วนศูนย์การทหารราบค่ะจัดกำลังพลเข้ารับซื้อมันม่วงจำนวน 420 กิโลกรัมช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำของนายสังเวียนเครือแตงที่บ้านปรือน้อยตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และนำผลผลิตที่รับซื้อแจกจ่ายให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย เช่นเดียวกับมณฑลฐานบกที่ 21 ได้จัดกำลังพลลงพื้นที่รับซื้อแก้วมังกรพันธุ์เวียดนามจำนวน 200 กิโลกรัมจากสวนของนายนันทวัฒน์เหล่าวงเกษตรกรชาวสวนณบ้านเลขที่ 69 หมู่ 19 บ้านมะเกลือเก่าตำบลมะเกลือเก่าอำเภอเนินสูงขออภัยค่ะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเพื่อบรรเทาผลกระทบในช่วงการระบาดของโควิด -19 โดยนายนันทวัฒน์กล่าวว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทหารได้เข้ามาช่วยรับซื้อผลผลิตในครั้งนี้เพราะทำให้มีรายได้จะนำไปใช้จุนเจือครอบครัว เกษตรกรรายใดที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำสามารถติดต่อโครงการน้องฐานอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจได้ที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบหมายเลขโทรศัพท์ 06 1418 8256 หรือส่งข้อความพร้อมเบอร์ติดต่อเข้ามาที่ Facebook TV5 HD1 และ www.tv5.co.th โดยททบจะรวบรวมข้อมูลประสานหน่วยทหารลงไปช่วยรับซื้อผลผลิตค่ะ ต่อเนื่องกันที่โครงการดีๆของกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 4 นะคะได้ร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นครสวรรค์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมด้วยช่วยกันยกระดับคุณภาพชีวิตผู้พิการให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ กองพันฐานปืนใหญ่ที่ 4 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 4 จัดกำลังพลชุดช่างจิตอาสาพระราชทานร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยและอำเภอหนองบัวเข้าซ่อมแซมบ้านให้กับผู้พิการคือนายดอนภูเขียวณบ้านเลขที่ 66 หมู่ 4 บ้านห้วยร่วมใหญ่ตำบลห้วยร่วมอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวมีอาชีพรับจ้างทั่วไปตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการเพื่อให้สภาพที่อยู่อาศัยปลอดภัยและเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตค่ะ
ขอบคุณมากนะ พวกที่มาทำบ้านให้ทหารพวกทัพบกอะไรขอบคุณมากนะครับ แล้วพวกอบต มาทำซ่อมแซมให้ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะบ้านหลังแรกของครอบครัวภูผาลีถูกสร้างขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจจากกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจยะลาและทุกฝ่ายในพื้นที่ด้วยหัวใจของคำว่าให้และแบ่งปันเราจะไปติดตามโครงการที่มีชื่อว่าหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่านกันค่ะ
ผมถามเพื่อนว่าทหารพรานที่ลาออกมานี่ที่ไม่มีบ้านนี้ ก็สร้างบ้านให้ไหมผมตอนนั้นรู้ว่ามีโครงการสร้างบ้าน เพื่อนก็บอกว่านั้นก็ลงไปโทรไปถามผู้การดูมันก็รู้จักผู้การ ก็เลยโทรไปถามผู้การ จนผู้การก็เล่าให้ผู้การฟังว่าเป็นยังไงยังไง ผู้การก็บอกเดี๋ยวผู้การจะมาดูแกก็ขึ้นมาดูแกก็ช่วยงบประมาณมาสร้างบ้านให้ เรารู้สึกดีใจครับ ไม่นึกว่ามันจะเสร็จเร็วเหมือนฝันนะครับ แต่ว่าลำพังถ้าผมสร้างเองเนาะ5 ปีไม่รู้จะเสร็จไหม แต่พอบมานี่ช่วยนี่ เดือนครึ่งครับ40 กว่าวัน เสร็จ
บ้านหลังนี้ของนายบัญชาภูผาลี อดีตทหารพรานนับเป็นบ้านหลังแรกในชีวิต นับตั้งแต่ร่วมสร้างชีวิตครอบครัวกันมากับภรรยา บ้านหลังนี้จึงมีค่าและเป็นมากกว่าคำว่าที่อยู่อาศัย แต่หมายถึงครอบครัวและความอบอุ่น ปัจจุบันต้องรับจ้างกรีดยาง รับจ้างแบกไม้ และต้องอาศัยบ้านนายจ้างที่ว่าจ้างให้ไปทำงาน แล้วย้ายบ้านไปเรื่อยๆ ตามที่นายจ้างที่ไหนจะจ้างมา แต่ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดขนาดนี้ งานก็ไม่มีรายได้ก็ขาดหาย เมื่อได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยเฉพาะกิจยะลา จึงทำให้ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป ตลอดระยะเวลากว่า1 เดือนในการดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จ พวกเขาเฝ้ามองดูบ้านหลังนี้ที่สร้างขึ้นมาด้วยน้ำใจอันแสนมีค่า และความประทับใจที่มีจึงอยากเก็บความประทับใจไว้ตลอดเวลา
ยิ่งผบ.ไม่รู้จะขอบคุณแกยังไงครับ ถ้าแกไม่ยื่นมือมานี่ มันยากมากที่จะได้บ้านหลังนี้
เหมือนกันค่ะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่เข้ามาช่วยกันทำบ้านค่ะได้เสร็จเร็วขนาดนี้ ค่ะได้มีบ้านอยู่ ก็ดูแลให้ดีค่ะไว้รุ่นลูกรุ่นหลานอีกค่ะเราจะได้บอกลูกว่าเนี่ยค่ะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เราจะได้บอกลูกว่านี่นะว่า ท่านคนนี้ค่ะที่มาช่วยสร้างบ้านให้เราที่ได้มีบ้านอยู่กันค่ะ
โครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่านสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ก็ตั้งแต่ เดือนเมษายน 2563 ตั้งแต่ ผมได้มาเป็นบังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลา ก็ได้คิดโครงการก็คือเรื่องสร้างบ้านเพราะว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็หลายคนก็มีความยากจนแล้วก็มีความยากลำบากในเรื่องที่พัก ก็เลยคิดโครงการเรื่องสร้างบ้านบ้านตามโครงการเนี่ยก็จะเข้าสภาสันติสุขตำบล ก็คือพิจารณาการเลือกก็คือคนที่มีความเป็นคนดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือสังคม
โครงการหน่วยเฉพาะกิจยะลาไม่ทิ้งท่านของหน่วยเฉพาะกิจยะลาตั้งใจร่วมกันสร้างบ้านให้กับผู้มีรายได้น้อยและผู้ที่ยากลำบากในพื้นที่จังหวัดยะลาโดยบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังที่ 21 แล้วโดยพลตรีอุทิศอนันตนานนท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาตั้งใจช่วยสร้างให้ด้วยหัวใจของคำว่าแบ่งปัน
ชีวิตผมนะ ตอนเราเป็นเด็กเราก็มีความยากลำบาก เรามีความยากลำบากพอสมควร แล้วก็ถึงเวลาหนึ่งนะครับเรา ได้มีหน้าที่การงานได้มีตำแหน่ง แล้วก็คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างปัจจุบันเราก็มี เพียงพอแล้ว ก็อยากจะช่วยเหลือให้กับสังคมด้วย แล้วก็เลยได้คิดโครงการแล้วก็เลย คิดวลีเด็ดขึ้นมานะว่าที่ให้ไม่ใช่เพราะเรามีเหลือ แต่เพราะเรารู้ว่า คำว่าไม่มีมันเป็นอย่างไร
หัวใจของคำว่าให้และด้วยหัวใจของคำว่าที่ให้ไม่ใช่เพราะเรามีเหลือแต่เพราะเรารู้ว่าคำว่าไม่มีนั้นมันเป็นอย่างไรอริยโภจาทีมข่าวททบ5รายงาน
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจน้องทามผู้พิการทุพพลภาพหัวใจแกร่งซึ่งได้รับพระราชทานสิ่งของพร้อมมอบถุงยางชีพค่ะ จิตอาสาพระราชทาน 904 และจิตอาสาศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 เข้าเยี่ยมเยียนพบปะกับนายวัฒนคำอินหรือน้องทามผู้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานรถจักรยานเพื่อผู้พิการเมื่อปี 2558 และได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาในโครงการต่างๆมาอย่างต่อเนื่องโดยเข้าเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมนำถุงยางชีพพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 ณ บ้านเลขที่ 120/5 บ้านดงกวาง ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันน้องไทม์ได้ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ ยังคงปั่นจักรยานที่ได้รับพระราชทานอยู่เป็นประจำ และมีความสามารถวาดภาพเพ้นกระเป๋าด้วยเท้า สร้างรายได้ให้กับครอบครัว นอกจากนี้นะคะน้องไทม์ยังมีความประสงค์ที่จะขอรับความช่วยเหลือด้านการศึกษาและการสร้างอาชีพ เพื่อนำสิ่งของที่ผลิตยกเป็นสินค้าโอท็อปต่อไป โดยครอบครัวของน้องไทม์ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ทั้งหมดคือรายการ We Are Soldiers ในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ